ห,หืสีเขียวแบบไหนสีเขียวแบบไหนสีเขียวแบวบ,บ,บ,บไหน <c oughs> อันนี้มันอันนั้นมันจนยองมันบอกเอาไหมนี่นี้คนมาดูรูดซะเออแล้วแล้แลบบนี้อันนั้นเนี่ยมาดเพื่อนมันขาดแล้วมันตอ้เเนตองเอาเออเอาไหมามันใส่เออเอาลากม <c oughs> ันใส่ แกกว่าเขาเอาเป็นกันลุงก,กับหลานและ,ะขึ้นจากคล้องแห้งอะไรน้องถั่วคือคนเก็บแห้งอะไรและอิ่มซิมอยู่ว้าวอุ้ยน่ากินมากเลยนี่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 น่ากินมากเลยนะเนี่ย โอเคแป๊บน yeah, okay, mm ึง hmm. mm ืมืมคักค่ะค่ะค่ะดิต่ำทำนี้ฮลโลทุกคนสบดีเดอวันนี้เซนี้พ่าเขาเขาส้อมถั่วนะเมื่อกี้สักถั่วพูดได้เก็บเกี่ักถั่วตัวเองอยู่แลล้วเมก็บสักถั่วเก็บถั่วไปขาย ตอนตอนนั้นเซาน,นี่เคยถ่า,ายแล้วตอนนั้นบทหลับเป็นหมากห้ากับขึ้นข่าตอนนี้ก็เป็นหมากแล้วเก็บต์ซีหาฮกโลไปแล้วงามงามหมักทัวหมักทัวออร์แกนิกบริไดบอมีิซันเคมีออร์แกนิกล้ว,ลวนๆจ้าปลาไปเบิ่งน้ำกันครับบมมิกระตาใส่ไหม คุณแม่คนสวยเป็นคนเก็ี๊บตอนนี้เป็นคนถ่ายคลิปนะจ๊ะหนูเห็นบอกถั่วถั่วฝักยาวถั่วพิ่นบัวรีบีบีบีสีดย่านะมันก็เลยประมาณนี้ขั้นสีดยานั้นสีงามกว่านี้แล้วน้องม่ทั้นเนะเาะอ้าวเราไปขึ้นหนามป่ะน,นี่เออเราบเป่งหนามสีจริงๆมันนั้นเป่งหนามสีกนะ โอ้พีอ่ะมีพีอ่จับแล้วเนี่ยเออมาอันนัลเพื่นมากินน้นฝา,าเ,นเนพื่อนเพื่อให้ไปกินหอยตองแรงเนี่ยมากลินไหมเถาอะไรตนี้เถาอะไร หักนิดนึง,นง,นงกระเท่าเออจอันเก็๊ยบเลยมัดเลยนะนเนาะใช่นี่คู่หนึ่งมีสองอันมีสองด้าน กินแกงเาไหมแล้วแล้วกับากันมาเก็บเราเก็บ,บ,บเป็นทัวบนี้นอือหึอันนี้มันกันนียัยังเหมือนเลยสวย Mina! Si hva jeg gjør for ีบมันเป็นสีเขียวมันเป็นหมวกทวายหมวกม่วงแหละมันเป็นสีเขียวเออมันก็มี่แหละมีอะไรเนี่ยอุ้ยอันนี้มันอันนั้นมันจนยองมันบอกอะไรเนี่ันนี้คนมาลูดซะ เอเอเราเราแบบนี้อันนั้นเนี่ยมัดเพิ่นมันขาดแหละมันต้องเอาไหมเอาไม,ม้มาใส่เออเอาลากมาใส่โ <c oughs> ทราศาพัพท์ตอนนี้กะระลวนแล้วลวนแล้วจ้าโทราศัพท์ข่อยเนะี่ยพี่น้องเอ้ยไก่แหละ ไกสิีดีซีโมลยสิบุมีโทรศัพท์ถ่ายคลิปเลยโอ้ยฮะหน้าจอมันแตกหะมองเลยทั้งทึงมันมันแตกหน้าจอมันแตกอ้โแพงแต่เปลี่ยนหน้าจอใหม่ก็ได้ยสี่เครื่องใหม่บอดีกว่าบอกสี่ไอโฟนจิ๊บแปด เอาไอโฟนสิแปดหละปีหน้าไอโฟนไอไอโฟนพี่ก็เอานะความจำตัวนี้มันก็เต็มแล้วนะไอหมอนขนาดว่าห้าลบแล้วลบออกก็คือเกาอุ้ยมันยัง แบบกกับเขาบอาเอาเป่งกันลุงก,กับหลานแหละขึ้นจากคล้องแหงอะไรเนาะมักถวนคือคนเก็บแหงอะไรแหละอิมซิมยอว,ว้าวอุ้ยน่าก,กินมากเลยนี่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 น่าก,กินมากเลยนะเนี่ย โอเคแป๊หนึงอืมอืมคักคักคักค่ะปุ่ดต่ำทำนี่ปุดิต่ำนี่ <laughs> ừ. Bọn mình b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 ọn ตาไม่เห็นเดียวนี่มีลอแต่ว่ามืมตรงน้อยก็คอน้คือมืออม่าันเดียสฮะเออมันหนักก่เป็นติโย่น่ะก็จอกใส่สันจักแล้วุ่นข้างยัง